สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เราจะเข้าไปหาผักเสี้ยน เมืองสวิตเซอร์แลนด์จ้ามากิน เอามาคั่นส้มไว้กิน ทำไมที่นี่ขึ้นช้ากว่าเขาพี่น้อง นี่จ้าผักเสี้ยนฝรั่งเพิ่งจะขึ้นทุกคน นี่จ้ะทุกคนเดินเข้ามาในป่าหน่อยก็จะยอดอวบๆเลือกดูยอดง่ายๆอวบกว่าพี่น้อง เพราะว่ามันเพิ่งโป่ง มันเพิ่งแตกพี่น้อง นี่เราก็จะเด็ดแค่ใบที่มันกินได้ ไม่เอาถึงโคนถึงแข็งนะพี่น้อง ดองมันแข็งมันกินไม่อร่อย ขึ้นเลี้ยงกันเลยพี่น้อง อันนี้อยู่ในป่า นี่ ก้านใหญ่ โอ้โห เด็ดบัวเด็ดบัว โต เราจะไม่เอาก้านแก่มันนะทุกคน เราจะเอาแต่ก้านอ่อนๆมันนะ โอ้โห อันนี้ก้านใหญ่ เด็ดปั้วนี่ อืม ระวังโดนใบจำแยทุกคน หมดยัง เอาไปแค่ลองแค่กินนะทุกคน กลัวใบจำแยมันจะทิ่มก้น โอ้ มันกำลังขึ้นพี่น้อง เราก็เก็บแค่ใบอ่อนๆ นี่จ้า เห็นไหม แค่นี้ก็พอคั้นส้มแล้วพี่น้อง นี่ทุกคน เจอดอกกุญแจด้วย รู้ไหมคริสเซน เนาะคริสเซนบลูไหมแล้ว นี่แหละที่เขาไปทำชาพี่น้องเจอแล้ว เต็มเลย ขึ้นเต็มเลยทุกคน เห็นไหมดอกเหลืองๆอ่ะ นั่นแหละ โอเค เก็บกระเทียมป่าไปด้วยจ้ะทุกคน จะเอาไปดอง ขั้นส้มรวมกันจ้า นี่ ดอกเขา นี่ มันอยู่ใต้ลำคลองพี่น้อง มันก็เลยงาม อู้ใบใหญ่ๆ เห็นใบแบบนี้ยังบอกใจด้วยจ้ะพี่น้องกินดิบอร่อย วันนี้เข้าป่าจ้ะทุกคน ชมบรรยากาศในป่า ดอกตำแย นี่จ้า โอเค พอละพี่น้อง